เอาครับแม่ลูกสองตัวนี้ครับเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
จัดโปร39,000ค่ะส่ง100 โล
ฮะ
39,000
39,000 บาท สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ มิตรภาพฟาร์มจ้าครั้งแรกของหมูหันค่ะ
ครับยินดีครับแล้วก็ได้รับเป็นเกียรติเนาะยังยิ่งที่ได้มาครั้งแรกครับวันนี้นะครับ ผมมาเบิ่งแล้วอลังการครับวันนี้เนาะ
ค่ะ
ผมขออยากถามครับวันนี้มีงบทั้งหมดจักตัวครับวันนี้
ก็ไม่ได้นับนี่ค่ะน่าจะประมาณไปแปด20บวก
ประมาณ 20เกือบ
ค่ะมันเขาออกอยู่หันกับพึ่งไป
30 เนาะ แสดงว่าอยู่นี่เฮา
ขึ้นกับไปไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ
แสดงว่าอยู่นี่เฮา
บ่ได้หวือหวา
ว่าไงว่าเฮาขายทุกมื้อ
ทุกมื้อค่ะบ่หวือหวาคือเก่าเด้อค่ะกะมื้อละโตอย่างประมาณนี้
มื้อละโตถ้าหน้ามือเดี๋ยวขาย10โตทำมื้อนี้
โอ้สาธุค่ะ
ครับมื้อนี้เอาสิพี่น้องครับมื้อนี้เป็นฟาร์มที่เป็นงัวบราห์มันแดงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นบราห์มันหัวโลนครับตัวนี้ราคาเริ่มต้นนะครับก็อยู่ที่มาเบิ่งกันมาสิจักบาทเนาะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมื้อนี้มีตัวใดนะครับสิเบิ่งตัวแรกครับที่นี่
เดี๋ยวเอาเรื่องการรับประกันก็ได้ค่ะ รับประกันตำหนิสากล15มื้อนะคะ มีปัญหาในเรื่องของรับประกันขาถกขาถอน ลูกสุดลูกจมหนาแดนหางดอกทองทางฟาร์มเอารถไปคืนรับคืนมาเลยค่ะบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าอย่างใดๆเลยค่ะคืนเงินให้ทุกบาทนี่คือของฟาร์มตัวใดถ้าว่าอยู่นี่มาทองคือมีคลิปอัลตราซาวด์ทุกโตวนะคะ
ครับ
คือทองอยู่นี่การันตีว่าทองแล้วก็ตรวจคลิปอัลตราซาวด์ทุกโตว
ครับผม
ค่ะ
เอา
ว่าส่งฟรี200 2ส่งฟรีภาคอีสาน ยกเว้นตัวใดเปิดโปรเปิดโปรก็สิส่งแค่100 โล
อ๋อหาตัวใดเปิดโปรส่งฟรี100
ค่ะ
โล
ค่ะ ปกติก็ส่งฟรีภาคอีสาน
ครับภาคอีสานส่งฟรี
ภาคอื่นก็ส่งค่ะเมื่อคืนก็มาจากการ
ครับบอกไงว่านี่คือรับประกันสากล
ค่ะรับประกันสากลค่ะ
ครับ15มื้อนะครับเนาะ
15มื้อค่ะ
ครับที่เดี๋ยว
ส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีภาคอีสานเนาะ
ค่ะ
ที่นี่ปะให้เบิ่งว่าครับพี่นี่ครับเป็นไงเนี่ยครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนาะ
เริ่มงัวทองกันค่ะหมูหัน
เอาพี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งงวดตัวแรกครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ
ค่ะงัวทองค่ะ
ครับพี่น้องครับงวดตัวนี้เป็นงวดทองพี่น้องครับ เป็นบราห์มันแดงครับตัวนี้นะครับ อายุประมาณจะปีครับงวดตัวนี้
ลูกสองค่ะ
ได้ลูกสองตัวเนาะ
ค่ะลูกสองในท้องค่ะ
ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นงวดลูกสองในท้องครับเป็นงวดท้ายสูงว่าเท่าไหร่ครับงวดตัวนี้
146ค่ะ
พี่น้องครับงวดตัวแรกท้ายสูง146พี่น้องครับเป็นงวดที่เนื้อหนังดีครับนะครับเป็นงวดโบดคลิปหูดำนะครับลำตัวยาวนะครับคลิปหูดำเครื่องเพชรดำพี่น้องครับ ประมาณนี้นะครับตัวนี้เนาะลูกสองในท้องครับผสมตัวอะไรเป็นครับงวดตัวนี้
KF49จ้ะเข้าเดือนที่3
ตัวนี้ผสม KF49
มีใบมีหลอดนะคะมีใบมีหลอดทุกตัวค่ะ ตัวใดโค้มโตมาสิบอกว่ามีโค้มโตมาเด้อค่ะอยู่นี่
ครับ
ใบ
บอกไงว่าตัวนี้หน้าตัวใดโค้มโตเขาจะบอกว่าโค้มโต
แม่ค่ะค่ะบ่บอกคือมีใบมีหลอดทุกตัว
ครับตัวนี้บอกว่าไงมีใบมีหลอดเห็นเนาะครับเนาะ
ค่ะมีใบมีหลอดค่ะ
เอาจังซี่ครับผมจะถามตัวแรกได้ตัวแรกนี่เท่าไหร่ครับตัวนี้
53,000ค่ะ
53,000 บาท
จ้ะ
ตัวนี้เป็นงัวเฟรมใหญ่เนาะ
หนาๆค่ะ
หนาๆเนื้อหนังดีๆนะครับพี่น้องครับคือว่าไงว่าเป็นงัวที่เนื้อหนังดีโค้งสร้างใหญ่พี่น้องครับเป็นงัวบราห์มันนะครับ
ยาวๆลึก
เลือดสูงพี่น้องครับตัวนี้นะครับ ผสม KFC
ค่ะ
9นะครับตัวนี้ ประกันทองนะครับเนาะ
ประกันทองค่ะถ้าว่าทองคือประกันทองค่ะอยู่นี่
ครับเพิ่นว่าหาหน้าทองคือประกันทองเนาะตัวนี้นะครับราคา 50,000 บาทเนาะ
53,000จ้ะ
53,000 53,000 บาท
ต่อรองได้ค่ะ
ราคานี่คือราคาฮ้อง
จ้า ส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีภาคอีสานนะครับ ผู้ใดได้มาต่อเอา ปะ ตัวต่อไปครับที่นี่ครับ ขออนุญาตนะครับมื้อนี้
ค่ะ
ขออนุญาตย่างเบิ่งเร็วๆพี่น้องครับ เพราะมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนครับ แต่ว่า <laughs> ขออนุญาตเบิ่งแต่ว่างัวสีดีพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงัว
ท้องค่ะ
ท้อง
8 เดือน KF31
ตัวนี้ว่าไงเป็นงัวท้อง อายุครรภ์ประมาณ 8 เดือน ผสม KF31 เนาะ
จ้ะ
ผมเบิ่งแล้ว ผมเคยเห็นแต่งัวจ่อย มานี่รอบนี้เห็นแต่งัวอ้วนๆเนาะ
<laughs>
ตัวนี้พร้อมกินน่องนะครับ ตัวนี้แม่นบ่ครับๆ
ค่ะ พร้อมกินน่องเลยค่ะ อีกเดือนนิด
ครับ ตัวนี้เป็นงัวท้องที่ใดครับตัวนี้
ท้องสองคือกันค่ะ
ตัวนี้เป็นงัวท้องสองเนาะ ท้ายสูงมันเท่าไหร่ครับงัวตัวนี้
145
พี่น้องครับ งัวตัวนี้ท้ายสูง 145 นะครับ แล้วก็เขาเอิ้นว่าเป็นงัวโบดครับนี่ พร้อมกินน่องครับตัวนี้ เขาเอิ้นว่ามันเริ่มยานแล้วพี่น้องครับ นมเริ่มลงแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องเพศดำนะครับ เนื้อหนังก็ดีนะครับ ไตก็ดีพี่น้องตัวนี้นะครับ ราคา
55,000 จ้ะ ต่อรองได้
55,000 บาท
จ้ะ
พี่น้องครับ ตัวนี้ 55,000 บาท ล้อมพร้อม ล้อมรุ่นลูกในท้อง KF31
แม่ค่ะ มีใบมีหลอด
8 เดือน ผมว่าบ่เกินเดือนหนึ่งก็ได้กินน่องพี่น้อง ผมเบิ่งแล้วนะ เพราะว่ามันหียานนะพี่น้องครับ
<laughs>
นมก็ลงแล้วตัวนี้นะครับ
ได้ลูกเด็ดเด้อค่ะ
แม่นบ่ครับ
ลูกเพิ่นก็มาแยกอยู่นี่แหละค่ะ
อ๋อ คล้ายๆว่าเป็นงัวอยู่ฟาร์มของเขาเองนะครับ
ซื้อมาแล้วค่ะ แต่ว่าได้แยกลูกขาย
อ๋อ แยกลูกขายไปแล้วนะครับ แต่ว่าให้ลูกเก่งนะงัวตัวนี้เนาะ จ้ะ นะครับ ว่าไงว่ามันเบิ่งยังไงก็งาม เพราะมันงัวอ้วนเนาะพี่น้อง ตัวนี้นะครับ ก็คือ
ใกล้คลอด
คือว่าไงมันใกล้ออกลูก มันใกล้คลอดแล้ว แต่ว่าถือว่าเป็นงัวที่มีความสมบูรณ์ เนื้อหนังดีพี่น้องครับ ปะ ตัวที่สาม เบอร์ที่ 3 เนาะ ตัวไหนครับที่นี่
ตัวนี้จ้ะ ท้อง 4 เดือน 4 เดือนสิเข้า 5 เดือนแล้วค่ะ
ตัวนี้เป็นงัวโครงสร้างใหญ่เนาะ ค่ะ ท้ายสูงประมาณร้อย
แต่ 150 ค่ะ
ประมาณ 150 เนาะ
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นงัวโครงสร้างใหญ่ เป็นงัวเฟรมใหญ่พี่น้องครับ ตัวนี้ครับ หูบ่เกินปากครับ เป็นงัวที่โครงสร้างดีครับ ตัวนี้
หน้าสวย
ครับ หน้าก็งามพี่น้องครับ ตัวนี้เขาได้ลูกตัวครับงัวตัวนี้
ลูกสองในท้องค่ะ
ครับ ว่าไงมันมีตัวสดๆเนาะเป็นลูกตัวที่สองในท้อง
ค่ะ
เป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับ แล้วก็สุขภาพดี เพราะว่าเบิ่งที่ขนของเขา ถ้างัวสุขภาพดี ขนเขาจะเหลี่ยม จะเงา จะงามครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าเลี้ยงงัวได้ดีครับ ตัวนี้นะครับ ก็อ้วนดี เนื้อหนังดี ขนก็ดีนะครับ แล้วก็เป็นงัวโบดพร้อม โครงสร้างใหญ่ อันนี้สี่ราคาเลยครับ ตรงสี่
65,000 ค่ะ
65,000 บาท ผสมตัวใดครับ อีกรอบหนึ่งครับ
ล็อกโก้ 668 ค่ะ
ล็อกโก้ 668
สิเข้า 5 เดือนแล้วค่ะ
จะเข้า 5 เดือนเนาะพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ ถือว่า
งามอยู่เด้อค่ะ 668 ของวิไลฟาร์ม
ครับ นะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวที่เด่นเรื่องโครงสร้างครับพี่น้อง แล้วก็เติมแค่เนื้อหนังเข้าไป เฮาพาบามันอีกรอบหนึ่งครับ เป็นงัวของวิไลฟาร์ม
ลูกหน้าสิสวย
ส่วนใหญ่เป็นงัวนำเข้าจากอเมริกานะครับ ตัวนี้นะครับ เอามาเบิ่งเอาครับ เสียงใดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเอาเสด็จตัวผู้ตัวแม่เนาะ ราคาเท่าไหร่นะครับ
65,000 จ้ะ
65,000 บาท สมัยในกี่ 7-8 หมื่นครับ สมัยในกี่นะครับ มาโคมต่อไปครับที่นี่นะครับ มื้อนี้ผมขออนุญาตมาเร็วๆเลยนะครับเนาะ เพราะว่าแต่ว่าวันนี้แดดเลยบ่มีแล้ววันนี้ครับ บ่เร็วไหนละที่นี่นะครับ ที่นี่เป็นลูกแม่ลูก
จ้ะ
แม่ลูก ลูกตัวแม่เนาะตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้แม่เขาท้องไหมครับว่าตัวนี้
ผสม โคมโตมาได้เดือนนะคะ เดือนน้อย
ๆ ตอนนี้ผสมโคมโตมาเดือนน้อยๆ เนาะ ตัวนี้ เขาได้ลูกตัวครับว่าตัวนี้
ลูกตัวนี้ลูกสอง ตัวในท้องคือลูกสาม
อ๋อ ในท้องลูกที่สาม นี่ตัวที่สองนะครับเนาะ
ลูกฮิวโก้ 3 เดือนน้อยๆ
ตัวเนี้ยคือเป็นลูกของฮิวโก้
ค่ะ 3 เดือนกว่า
นะครับ อายุประมาณ 3 เดือนกว่าเนาะ นะครับ แม่เขาสูงมาเท่าไหร่ครับงวดตัวนี้
130 ค่ะ
130 เนาะ เอาสิ คำถามราคาเลยครับงวดตัวนี้
ตัวนี้จัดโปรค่ะ จัดโปร ถ้าจัดโปรส่งฟรี 100 โล แล้วก็ราคาสิลดมาได้อีก 39,000 จ้ะ
ราคา 39,000 บาท
คือหม่องเอาเลย
หม่องเอาเลย
แล้วก็ส่งแค่ 100 โล
ส่งฟรี 100 กิโล พี่น้องครับ ราคา 39,000 บาท พี่น้องครับ ลูกของเขากับลูกฮิวโก้เนาะ
จ้ะ
นะครับ ตัวนี้นะครับ อายุ 3 เดือน ราคา 39,000 บาทนะครับเนาะ ส่งฟรี มีโปรนะครับ ไปะ ตัวต่อไปครับ พี่น้องครับ อันนี้เบิ่งเบอร์ที่ 5 พี่น้องครับ เป็นงัวโบดเข้มพี่น้องครับ ก็คือตัวนี้เขาสูงประมาณเท่าไหร่ครับ ท้ายสูง
145 ค่ะ
ท้ายสูงประมาณ 145 พี่น้องครับ ตัวนี้ครับ เป็นงัวโบดเข้ม คลิปหูดำนะพี่น้องครับ แล้วก็เครื่องเพศดำตัวนี้นะครับ ท้ายสูง 145 ครับพี่น้องครับ เป็นงัวที่ลำโตยาวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาผสมแพงงัวตัวนี้ครับ
ผสมพริกแดงได้อาทิตย์กว่าๆ นี่แหละค่ะ
ผสมพริกแดงไว้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ครับเนาะ
ค่ะ อันนี้ 5 เดือน CY133
ตัวนี้ลูกของ CY133 ของกามปูฟาร์มเนาะ ตัวนี้เนาะนะครับ
ค่ะ
ลูกของเขาพี่น้องครับ เป็นคล้ายๆ ว่าเป็นงัว ภาษาเขาคือว่างัวขาว แต่เขาเจ้าเลี้ยงเขาว่างัวเทาโบดพี่น้องครับ แล้วก็การให้ลูกคือให้ลูกตามพ่อครับ ตัวนี้ครับ ก็คืองัวตัวนี้
แดงดี
แม่โบดแบบนี้ให้ลูก พ่อแดงก็ต้องแดงนำพ่อพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ เอาครับ แม่ลูกสองตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ครับ
จัดโปร 39,000 ค่ะ ส่ง 100 โล
ฮะ
39,000
39,000 บาท ส่งฟรี 100 กิโล
แม่ค่ะ
ก็หันผมคิดในใจว่าฮู้จักว่าราคาจักบาทครับ ผมว่าบ่ต่ำกว่า 45,000
ปกติมันราคา 45,000 ค่ะ ถ้าเปิด อันนี้คือจัดโปรให้ไปเลย ลดไปเลยนะ
แสดงว่ามื้อนี้คือหมูหันแม่คลิปให้ครั้งแรก
ค่ะ
อยากขายในหมูหัน
ค่ะ
ก็เลยฮ้องไว้ 39,000 บาท
ค่ะ
คิดว่าสิได้ขายบ่ครับงัวตัวนี้
คิดว่าอยู่ค่ะ
คิดว่าสิได้ขายพี่น้องครับ เพราะว่าผมเบิ่งแล้วเป็นงัวโครงสร้างใหญ่ เฟรมใหญ่นะครับ แล้วก็แม่ลูก ลูกตัวแม่ แม่จักหน่อยลูกไปเฮ็ดเขาก็ได้ครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่ผสมแล้ว รอตรวจ
แม่มันอีก 2-3 เดือนก็ได้ทุนคืน เอาลูกมันอีก 2-3 เดือนก็ได้ทุนคืนเนาะ แม่นบ่หมื่นกว่าบาท
ครับ คือว่าไงมันเป็นแม่โครงสร้างใหญ่นะครับตัวนี้ ราคา 39,000 บาทพี่น้องครับ ได้ขายบ่ได้ขายบ่ได้ประมาณครับ มาลุ้นนะครับ ไปตัวต่อไปครับ อันนี้คือเบอร์ที่ 6 เนาะ
ค่ะ สองได้สาม
อันนี้ซื้อสองได้สามพี่น้องครับ ตัวนี้ เป็นแม่ลูก ลูกตัวแม่ครับ ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแรกครับ ตัวนี้แม่นบ่ครับ
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรก
แม่ท้อง KF31 ได้ 2 เดือน
แม่ผสม KF31 ไว้ 2 เดือน
ค่ะ ตรวจท้องแล้วค่ะ
โอ้ ตัวนี้ยังสดๆ พี่น้องครับ ว่าไงว่ามันเป็นงัว
แม่ค่ะลูกทศพล 10 เดือน
เป็นงัว
เทาโบดอะ
เทาโบดนะครับ เป็นงัวลูกตัวแรกอยู่นะครับ ลูกตัวที่สองในท้อง แล้วลูกทศพล
แดงดีคือกัน
ตัวนี้ลูกทศพลนะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ล้วนธรรมชาติครับงัวตัวนี้
แม่นค่ะ
ตัวนี้นะครับ น่าจะล้วนธรรมชาติ คือให้เขาแล้ว น่าจะให้เขาเอานะพี่น้องเนาะ ผมเบิ่งบ่ชัดเจนพี่น้องครับ
เขาบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดเขาเนาะ
เป็นเองค่ะ เป็นแบบนั้นเอง
เองแบบนี้เองนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นงัวแม่ลูก ลูกตัวแม่ พี่น้องครับ แม่ท้อง ลูกอะลำตัวยาวดีพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ เหลือแค่ความสมบูรณ์ซื่อๆ แต่ว่าแม่เขาติดท้องแล้วพี่น้องครับ เอาอยากรู้จักราคาครับแม่ลูกคู่นี้
เปิดปกติค่ะ 51,500 จ้ะ
51,500 บาท ว่าไงว่าซื้อสองได้สาม
จ้ะ ลดได้ ส่งฟรีภาคอีสานคือเก่าจ้ะ
ลดได้ส่งฟรีทั่วอีสานเนาะ ก็คือว่าไงว่าราคา 50,000 นี่ อันห้าหารออกสามโตก็เหลือบ่กี่บาทเนาะ
แม่นค่ะ
เรามาต่อรองเบิ่งพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ เป็นแม่ลูกนะครับ ลูกตัวแม่นะครับ แม่ติดท้องละ 2 เดือนพี่น้องครับ ตัวนี้เขาอยากยังให้พี่น้องเบิ่ง
คิดว่าแม่ 30 ลูก 20 ก็ถืกคักละ
แม่นบ่ครับ แม่นค่ะ ขนาดตีว่าแม่ 30,000 ลูก 20,000 ก็เป็น 50,000 บ่ครับตัวนี้
แม่ค่ะ ลูกปกติมันก็บ่ได้อยู่แล้ว 20,000 นี่
โอ้ ครับ โอ้ ไงมันเป็น โอ้ คือยังราคาหลายเนาะ แต่เขาเฉลี่ยออกมาแล้ว มันราคาถืกกว่าที่เขาสิซื้อตัวเดียว
จ้ะ
นะครับ พี่น้อง ตัวนี้นะครับ อ่ะ บัดนี้มาเบิ่งตัวต่อไปครับที่นี่นะครับ เป็นแม่ลูก ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ งัวตัวนี้
ตัวแม่ค่ะ กาเลตค่ะ
พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นแม่ลูกครับพี่น้องครับ ลูกตัวแม่นะครับ เป็นลูกของ KF68
แม่ค่ะ สิเข้า 3 เดือน
พี่น้องครับ ตัวนี้ครับ เป็นลูกของ KF68 ที่เข้า 3 เดือนพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ เนื้อหนังดีครับ ตัวนี้นะครับ
ไล่แม่มันมา แม่มันติดเชือกค่ะ
ตัวนี้ครับ หลังแตกแล้วพี่น้องครับ ลูกของเขานะครับ หลังแตกแล้วตัวนี้ครับ โอ้ แล้วก็
โคตรเทพเลยค่ะ ลูกสิ 3 เดือน
ตัวนี้แม่เขานี่
140 จ้ะ
ลูกแรก ท้ายสูง 140 เนาะ
ลูกแรก
ลูกตัวแรกครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แม่ลูก ลูกตัวแรกครับ ลูก KF68 ครับนะครับ ตัวนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งเขาทรงลูกดี แม่จ่อยหน่อยหนึง เพราะว่าลูกดูดนมเก่ง ผมเบิ่งแล้วนะครับ ท้ายมันก็ดี
ลูกมันไปอยู่นำลูกมันเหมิด เอ้า มันคือบ่ยานติดเชือก เออ
อ่ะ นะครับ ได้ไหม เอาสิครับ อยากรู้จักราคาครับ แม่ลูก ลูกตัวแม่นี่
59,000 จ้ะ
ฮะ
59,000 จ้ะ
59,000 บาท
ค่ะ
สมัยตะกี้เนาะ อันถ้าเป็นแม่ลูกนะครับ อันแต่แม่หัวโล้นซื้อกับ 6-7 หมื่นแล้วเนาะ ทีนี้เขาได้แม่ลูก ลูกตัวแม่พร้อมนะครับ แล้วก็ลูกงามๆ จังซี่เนาะ ฮ้องไว้เท่าไหร่ครับ
59,000 จ้ะ
59,000 บาท
ลดได้ค่ะ
ประกันตำหนินะครับเนาะ ราคาพอฟังนะครับ 59,000 บาท
ส่ำราคางัวท้องเนาะ
แม่นครับ ส่ำราคางัวท้อง
ลูกมันก็ได้ 3 เดือนแล้ว
ครับ ตัวนี้เขาบ่ต้องลุ้นเลย
แม่ค่ะ หลังแตกๆ อ่ะ
อ่ะ พี่น้องครับ ตัวนี้บ่ต้องลุ้นเลยครับ ตัวนี้แม่ลูก ลูกตัวแม่
งามค่ะ ลูกเทพเลยค่ะ
นะครับ ตัวนี้ ปะ ตัวต่อไปครับที่นี่นะครับ พี่น้อง
สองได้สามคือกันจ้ะ
ตัวนี้จะเป็นซื้อสองได้สามเหมือนกัน จะเป็นไซส์แม่ลูกเนาะ ตัวนี้จะเป็นงัวเฟรมใหญ่ตัวนี้นะพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ กะแม่มันท้ายสูงเท่าไหร่ครับงัวตัวนี้ประมาณ
144 ค่ะ
144 เนาะ แม่ลูก ลูกตัวแม่ แม่ผสมครับงัวตัวนี้
แม่ท้องเหรอค่ะ
แม่ท้องแล้วเนาะพี่น้องครับ ตัวนี้งัวน้อยกำลังฝึกเขาเมาพี่น้องครับนะครับ ตัวนี้
อันนี้ 4 เดือนช็อกโกแลต
เป็นลูกของช็อกโกแลตอายุประมาณ 4 เดือนเนาะ
ในท้องฮิวโก้
ผสมฮิวโก้ไว้แล้ว
2 เดือนจ้ะ
2 เดือน ตรวจท้องไหมครับงัวตัวนี้
ตรวจแล้วค่ะ
อันนี้คือว่าไงวะ
มันกลัวอยู่แล้วค่ะ ว่ามันเป๊ะ มันกลัวอยู่แล้ว
กลัวแล้ว อันนี้เขาตรวจท้องพร้อมแล้วเนาะ
ตรวจตั้ง 2 เดือนจังซี่นะ มันก็กลัวมันหลายมื้อแล้วล่ะ
อ่ะครับ เอาจังซี่ครับ อยากรู้จักราคาครับ งัวแม่ลูกคู่นี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 68,000 จ้ะ
68,000 บาท แม่ลูก ลูกตัวแม่ แม่ผสมแล้ว 2 เดือน อัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
68,000 บาทนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้พี่น้องครับ เป็นแม่ลูก ลูกตัวแม่นะครับ ให้เบิ่งคักๆก่อนครับ อันนี้แม่เขาก็เป็นงัวโครงสร้างใหญ่เนาะ
ฮู้ค่ะ
ครับ เป็นงัวโบดพร้อมพี่น้องครับ
งัวอ่าง
ครับ อ่างก็ใหญ่ เนื้อหนังก็ดีครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตย่างให้พี่น้องเบิ่งอ้อมๆก่อนนะครับ ก็เป็นงัวเฟรมใหญ่หมดเลยอยู่นี่นะครับ นะครับ อยู่นี่เป็นงัวเฟรมใหญ่ ลูกเขากะสีแดงดีพี่น้องครับ
ค่ะ ลูกโครงสร้างดี
ครับ ปะ ตัวต่อไปครับที่นี่ครับ
สองได้สามคือกันจ้ะ
อันนี้กับสองได้สามเหมือนกัน ตัวนี้เป็นแม่ลูก
ไปลูก เอาไป มันเหยียบเสียก
ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ งัวตัวนี้
ตัวเมียค่ะ มันเหยียบเสียก
มันเหยียบเสียกเนาะ
ไปลูก อย่าเหยียบเสียกไป เออ อย่าไป
อ่ะ พี่น้องครับ มาเบิ่ง
กาเลตค่ะ
เป็นลูกของกาเลต
ค่ะ สิเข้า 4 เดือน 3 เดือนกว่า
จะเข้า 3 เดือนก็จะเข้า 4 เดือน
แม่ท้องสติงเรย์ 2 เดือน
ป๊าด นะครับ ตัวนี้นะครับ
เที่ยเดียวติดโป่งเลย ลูกงามค่ะ ค่ะ
ครับพี่น้องครับ เนื้อหนังกำลังสิมา นับ
3 เดือนกว่า
หูก็ใหญ่ หูดีพี่น้องครับนะครับ คือลำโตดี เนื้อหนังดีพี่น้องครับ แล้วก็เป็นงัวโบดเข้มพี่น้องครับ ก็คือคลิปหูดำนะครับ เครื่องเพชรดำตัวนี้ครับ แม่เขาสูงเท่าไหร่ครับงัวตัวนี้
145 ค่ะ
แม่เขาสูง 145 เนาะ ท้องจะเลยครับงัวตัวนี้
ท้อง 2 เดือนค่ะ ท้องสติงเรย์ 2 เดือน
ผสมสติงเรย์ไป 2 เดือนเนาะ เอาจังซี่ครับ ราคาเลยครับแม่ลูกคู่นี้
69,000 จ้ะ
69,000 บาท เป็นแม่ลูก ลูกตัวแม่เนาะ
ค่ะ ซื้อสองได้สามค่ะ
เอาจังซี่เนาะ คือง่ายๆ สมัยได้กี้ ถ้างัวน้อยๆ จังซี่ แม่ลูก ลูกตัวแม่สี่ ราคาแสนกว่า แม่นบ่ครับบัดที่นี่
แม่นค่ะ
อันนี้คือราคาช่วงนี้ คือช่วงที่งัวบ่ค่อยเป็นราคาปานใด
แม่นค่ะ
เฮาสามารถที่สิมีงัวงามได้ แล้วก็งัวที่ส่งลูกเก่งจังซี่ครับ ราคา 69,000 บาทเนาะ
ฟ้าวซื้อไว้ค่ะ เดี๋ยวมันก็กำลังสิขึ้นว่าซั่น เขาว่าเด้ เขาว่าเด้ บ่ได้ว่า
ครับ <laughs> เพิ่นว่า เพิ่นว่านะครับ
ลูกเลี้ยมตัวดีค่ะ ค่ะ กาเลตตัวนี้
ครับ โอ้ นะพี่น้องครับ เนื้อหนังดีนะ เบิ่งตัวจริงครับตัวนี้นะครับ ให้ลูกเก่งอยู่ตัวนี้ครับ ปะนะครับ ไปเบิ่งแม่ลูกต่อไป อันนี้จะเป็นสองในสามเหมือนครับอยู่นี่ โซนนี่
แม่ค่ะ สองในสาม
อ่ะ พี่น้องครับ มาเบิ่งตัวต่อไปครับตัวนี้นะครับ เป็นแม่ลูกโครงสร้างดีพี่น้องครับ คือว่าไงว่าแม่เขาให้ลูก ลูกเขาอายุเดือนครับตัวนี้
6 เดือนค่ะ KF31
อันนี้ลูกของ KF31 เนาะ
ท้อง KF31 แยกเพศ 2 เดือน
ตัวนี้ผสม KF31 แยกเพศได้ 2 เดือนพร้อมมันครับ ตัวนี้นะครับ คือพี่น้องครับ งัวตัวนี้เป็นงัวแม่ลูก ลูกตัวแม่ครับตัวนี้นะครับ ลูกของ KF31 นะครับ มันให้ลูกเนื้อหนังอย่างหนานะครับ เนื้อหนังดี ท้ายก็ดี ที่นี่เพิ่นก็ใส่แยกเพศเข้าไป งัวตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องคลิปหูดำพี่น้องครับ เป็นงัวโบดนะครับ แล้วให้ลูกออกมาคือเนื้อหนังดีนะครับ แขนตันพี่น้องครับ
ลูกเทพอยู่ค่ะนี่ ไปลูก เออ ไปทางนั้น
อ่ะนะครับ เนื้อหนังดี เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับพี่น้อง
แม่อ่าง
ราคา
77,000 จ้ะ
77,000 บาท ได้แม่ลูก ลูกก็ใหญ่แล้ว เลี้ยงลูกไปยัง 5-6 เดือน ตะกี้ไปตีเบอร์ก็ได้แล้ว ราคา 7-8 หมื่น
ท้องแยกเพศสั่งค่ะ แม่มันท้องแยก
บัดนี้แม่ท้องแยกเพศแล้ว ค่ะ ซ้ำว่าได้ลูกไปฟรี ได้แม่ไว้เป็นกำไรนะครับเนาะ นะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นงัวโครงสร้างใหญ่นะครับ
แม่ก็สูง 143 44 น่ะค่ะ
แม่เขาท้ายสูง 144 บวกลบพี่น้องครับ แต่ว่า
แต่ว่าอ่าง
อ่างใหญ่ เนื้อหนังดี ลูกก็อ้วนดีพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ พอซื้อนะครับ ปะ ตัวต่อไปครับ อันนี้จะเป็นงัวลูกกระทบเนาะแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ่ะพี่น้องครับเป็นงัวโครงสร้างไงเป็นงัวลูกกระทบนะครับ คือว่าไงว่าสมัยตะกี้นะครับพี่น้องคนเขาจะซื้องัวแบบนี้คือเป็นงัวลูกกระทบแล้วมาใส่บราห์มันมันจะได้เรื่องโครงสร้างแล้วก็เรื่องหนังครับ ตัวนี้คือจะเป็นงัวเฟรมใหญ่เนาะนะครับตัวนี้เขาได้ลูกตัวครับงัวตัวนี้
155ค่ะ ความสูง
ตัวนี้สูงประมาณ 155เนาะ
ลูกแรก ลูกอเมริกา 779 ลูกแรก
ป๊าดนะครับ <laughs> พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงนะครับ
F1 F2 นะคะ แม่ F1 ลูก F2
โทรศัพท์ผมนะครับกล้องผมบ่ดีปานใดเด้อเพราะว่าผมบ่ได้ตัดต่อคลิปอีหยังแต่ว่าตัวจริงว่าตัวนี้เนื้อหนังหนาครับพี่น้องครับ แล้วก็หลังก็แตกแล้วพี่น้องครับเบิ่งลำตัวเขาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วตัวนี้ครับลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็น F2 ครับลูกเขานะครับ ก็ถือว่าอนาคตไกลเรื่องว่าตัวนี้เพราะว่าเรื่องเนื้อหนังบ่ธรรมดาตัวนี้นะครับ ตัวนี้แม่เขาท้องว่างครับเพิ่งเลยครับตัวนี้
แม่ใส่วิโก้แยกเพศอยู่นี่แหละค่ะ
ผสมวีโก้แยกเพศ
ได้ 4-5 มื้อค่ะ ผสมอยู่นี่ล่ะ
ผสมได้ 4-5 มื้อแล้วเนาะ
ค่ะใส่วิโก้แยกเพศไป
อ่ะราคาแม่ลูกคู่นี้ครับ
95,000จ้ะ
95,000 บาทบ่ฮอดแสนเนาะครับเนาะ
ค่ะใส่แยกเพศให้อีก
พี่น้องครับเป็นงัวโครงสร้างไงนะครับเป็นใส่งัวใส่ยักษ์ตัวนี้ครับก็คือ
เกือบ 160แม่มัน
แม่มันสูงเกือบ160ครับแล้วก็ผสมไว้อย่างดีครับวิโก้แยกเพศเนาะโอ้ลูกเขาเก่งครับงัวตัวนี้ปะตัวต่อไปครับที่นี่นะครับ
งัวสาวละค่ะหมด
ตัวนี้เป็นงัวสาวเนาะพี่น้องครับมาเบิ่งบัดนี้งัวสาว อันนี้อายุมันจักเดือนครับงัวตัวนี้สิ
โลนธรรมชาติ16 เดือน KF31 16 เดือน
โลนธรรมชาติเป็นลูกของ KF
ค่ะเดิน
31อายุว่า16 เดือนเนาะ
สูงยาวค่ะ
นะครับ พี่น้อง ตัวนี้โลนธรรมชาติเนาะ
ค่ะยาวสูง
ราคาเลยครับงัวตัวนี้
49,000จ้ะ
49,000 บาทเอาพี่น้องครับเพิ่นฮ้องไว้49,000
จ้ะ
บาทครับพี่น้องครับเป็นงัวโลนธรรมชาตินะครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวเขากีไหมเขาว่า
หัวโลน
หัวโลนนะครับ เขาบ่มีนะครับแบบนี้นะครับกะแม่สาวหน่อยอายุ 6 เดือนครับ
แม่ค่ะ
ปะตัวต่อไปครับที่นี่พี่น้อง
งัวสาวคือกัน
งัวสาวตัวใดเนาะครับที่นี่
คุณค่ะ KF31 9 เดือน
KF31 9 เดือนพอดีพี่น้องก็เบิ่งงัวสาวหน่อยครับพี่
หนังหนา
หนังหนาๆพี่น้องครับโอ้เนื้อหนังดีครับเนาะครับเนาะงามครับพี่น้องหนังดี หนังหนาซายไงเพิ่นว่า ลูก KF31 ครับตัวนี้
9 เดือนมันค่ะหนังหนา
ครับลูก
ยาว
KF31 อายุ 9 เดือนครับหนังหนาๆย่นๆเลยพี่น้องครับตัวนี้นะครับอายุ 9 เดือนครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องเนื้อหนังครับพี่น้องครับเนื้อหนังนะครับแล้วก็เป็นงัวคลิปหูดำนะครับพี่น้องครับ เครื่องเพศดำตัวนี้ครับ
หนังหนา
หนังนี่ต้องเอาเตารีดมารีดเอานะครับเนาะ
ค่ะย่น
มันย่นดีพี่น้องครับเพื่อว่าไงว่าง่วงสิครับมันสิใหญ่บ่ครับพี่น้องครับมันเนื้อหนังดีหนังหนาซ้ายใหญ่เพิ่นว่านะครับหนังย่นพร้อมเป็นงัวโบดพร้อม ราคาครับตัวนี้
55,000จ้ะ
ราคา55,000 บาทเนาะ
จ้า
โอเคปะตัวต่อไปที่นี่ครับ
งัวเถิกค่ะ
วันนี้เบิ่งงัวผูตัวผูเนาะ
กาเลต 9 เดือน
ตัวนี้เป็นลูกของกาเลต
ค่ะ แข้งขาใหญ่
ตัวนี้เป็นลูกของ KF68 นะครับ กาเลตนะครับ อายุ 9 เดือนเนาะนะครับ ตัวนี้แข้งขาใหญ่ๆนะพี่น้องครับ เนื้อหนังก็ดีนะครับ
มึงว่าหน่อย โอ้ย มาหล่อเขา
ถ้าผู้ใดจะไปคุ้มฝูงนะพี่น้องเนาะ ก็เรื่องกระดูกโครงสร้างบ่ธรรมดา พอๆเขา KF68 นี่มันให้เรื่องกระดูก
โครงสร้างดีอยู่ค่ะตัวนี้
นะครับ ลำตัวก็ยาวครับตัวนี้ เอาไปฝึกเอาเนาะ
ค่ะ สูง 135 พุ้นแหละเนาะ
ตัวนี้ท้ายสูง 135 พี่น้องครับ เพิ่นน่ะ เอาไปฝึกจักหน่อยเขาจังสิเชื่องพี่น้องครับ เพราะว่าเอาไปงัวคุ้มฝูงครับ เท่าไหร่ครับตรงสิ
29,000 จ้ะ
ฮะ
29,000 ค่ะ
29,000
ค่ะ
คือตีเป็นราคาเนื้อไปพร้อมเลย คือ
สูสีกันล่ะค่ะ
ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งความงาม
งามอยู่ค่ะ หล่ออยู่ดี
ถ้าหน้าผู้ใดต้องการเอาไปคุ้มฝูง 29,000 นี่บ่ต้องคิดหลายเล่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
มาที่นี่พี่น้องครับ ตัวนี้ 29,000 บาท ลูก KF68 ครับ กระดูกโครงสร้างไง เอาไปฝึกเอาครับ 29,000 บาท ตัวนี้สิได้ขายก่อนหมู่ผมว่า ผู้ใดทุนหน่อยนะครับ เอาไปเลี้ยงเอานะครับ เพราะเขาสิได้ฝึกความเชื่องของเขานะครับ 29,000 บาท ปะ ตัวต่อไปครับ
KF31 5 ย่าง 6 ตัวนี้ค่ะ ทันได้เต็ม 6
ตัวนี้ลูก KF31
ค่ะ
5 เดือนย่าง 6 เดือนนะครับเนาะ
จ้า
ตัวนี้นะครับ เอาผมถามราคาเลยครับตัวนี้
29,900 จ้ะ
29,900
หล่อเด้อค่ะตัวนี้
ตัวนี้เป็นหยังคือแพงกว่าตัวนั้นครับ ผมพยายามถามมาซื้อ
เอาหล่อกว่าเด้อค่ะ เลี่ยมตัวดีกว่า
อ๋อ คือตัวนั้นมันได้เรื่องกระดูกโครงสร้างแต่ตัวนี้มันเนื้อหนังมาแล้ว
แม่ค่ะ แม่ค่ะ ตัวนี้หล่อกว่า
หล่อกว่า
ในความคิดพี่หรอวะ
ลักษณะความเป็นบราห์มันหลายกว่า
แม่ค่ะ มันเป็นบราห์มันหลายกว่า แม่มันก็โล้นธรรมชาติ
อ๋อ แม่เขาโล้นธรรมชาติพร้อมเนาะ แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าหล่อกว่า เลยเอา 29,500 บาท พี่น้องครับ เนื้อหนังดีครับ พี่ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ก็ถือว่าเนื้อหนังดี เป็นงัวน้อยอยู่ดีเนาะครับ ตัวนี้น้อยคักๆ แน่ๆ นี่แหละ
5 เข้า 6 แต่ยังไม่ถึง 6
ท่านนี่เซานม แต่ว่าเนื้อหนังมาแล้ว แม่ค่ะ หนอกก็ขึ้นแล้วนะครับ 29,500 บาท ปะ ตัวต่อไปครับที่นี่นะครับ
ตัวนี้นะจ๊ะ
เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีก
จ้ะ
ตัวนี้ทับได้ครับตัวนี้
ได้แล้วค่ะ CY 2 ปี
เป็นลูกของ CY
2 ปี 1 เดือนแล้วล่ะ
อายุ 2 ปี 1 เดือนนะครับเนาะ
ค่ะ เริ่มผสมแล้ว แม่นเชื่อง
ตัวนี้เริ่มผสมแล้วนะครับเนาะ คือว่าขึ้นเก่งแล้วตัวนี้นะครับตัวนี้
ค่ะ ก็ 10 โตค่ะ ได้เพิ่งฝึกได้ 10 โต ก็ไปฝึกต่อ แต่ว่าแม่นอยู่ค่ะ
ตัวนี้เขาท้ายสูงปานใดครับ งัวตัวนี้
153
สูง 153 เนาะ
ข่อย พี่น้อง 152 นี่ก็ส่ำกัน
ถือว่าเขาอายุยังน้อยอยู่ เอาไปฝึกเอา
เชื่องค่ะ ฮู้
นะครับ เชื่องเชื่องฮู้ๆ เนาะ หลังกระตรง ลำตัวก็ดี เนื้อหนังก็ดี
แม่ค่ะ ตัวนี้
โบดเข้มพี่น้องครับ
เชื่องค่ะ ฮู้
แต่ว่าเขาสามารถเกาเล่นได้นะครับเนาะ
ได้เล่นได้หยอกได้ค่ะ งัวเถิกทุกตัวหยอกได้หมดนี่
ครับ เอาสิครับ อยากฮู้จักราคาครับ
ตัวนี้เปิด 92,000 ค่ะ
92,000 บาท อันนี้คือพร้อมใช้งานเลย
ค่ะ ต่อ
ครับ ได้ ตอนนี้ต่อได้นะครับเนาะ ตัวนี้ จ้ะ ฮ้องไว้พร้อมใช้งาน 92,000 บาทพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ปะ ตัวสุดท้ายใช่ไหมครับที่นี่
แจ็คพอต 3 ปีจ้ะ
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์อายุประมาณ 3 ปีเนาะ
แม่ อันนี้ก็เชื่องแม่นคือกันล่ะค่ะ แม่นเชื่องคักแล้วนี่
ครับ ตัวนี้เป็นลูกของตัวใดครับ
แจ็คพอตค่ะ
แจ็คพอตร้อยล้านเนาะ อายุ 3 ปี
จ้ะ
จุดเด่นของเขาคือโครงสร้างใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่ค่ะ โครงสร้างใหญ่เชื่อง
แล้วก็หางกะลามดินนะครับพี่น้อง
หางจูดิน
ครับ หางจูดินแล้วพี่น้องครับ ไข่กะดำนะครับ เป็นงัวโบดพร้อม อันนี้งัวพ่อพันธุ์เขาจะบ่ต้องเลี้ยงอ้วนครับ เพราะว่าเวลาอ้วนมันจะขึ้นยาก
แม่ค่ะ เอา
เลี้ยงส่ำนี้มันจะสามารถที่ขึ้นได้ง่าย เวลาขึ้นผสมครับ ตัวนี้ผสมเก่งครับ งัวตัวนี้
เก่งค่ะ
ตัวนี้ผสมเก่งเนาะ
สองตัวนี้เชื่อง
ครับ เชื่อง เชื่อง
บายได้จับได้
ครับ ราคาครับตรงสิ
ตัวนี้ 72,000 ค่ะ
72,000 บาท
จ้ะ
นะครับ ตัวนี้ฮ้องว่า 72,000 บาท มื้อนี้คือสิหมดแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
ที่นี่ขออนุญาตครับสัมภาษณ์มาที่นี่ครับ ถ้าผู้ใดสนใจนี่ เฮาสามารถติดต่อช่องทางได้นะครับ
เบอร์โทรนะคะ
ครับ
กับไอดีไลน์เบอร์เดียวกัน 0641929879
ขอช้าๆ ครับ บางทีผู้เฒ่าเพิ่นฟังบ่ทันครับ 0
064
064
1929
1929
879 จ้ะ
879
จ้ะ และเฟซบุ๊กภูสนิสา จันทจร หมูหันกะจังขึ้นให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
ครับ เดี๋ยวผมจะแอบไปส่องแล้วเอาขึ้นหน้าจอให้ครับ
ได้ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันนี้คือช่องติดต่อเนาะ งัวทุกตัวนี่ประกันตำหนิ 15 มื้อ ตำหนิสากล
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ส่งฟรีภาคอีสาน
ภาคอีสานยกเว้นตัวเปิดโปรสิส่งแค่ 100 โล
ครับ
จ้ะ
มีหยังสิฝากถึงพี่น้องเกษตรกรครับมื้อนี้
บ่ค่ะ
บ่เนาะ
ขอบคุณเอฟซีหมูหัน ขอบคุณเอฟซีมิตรภาพฟาร์มทุกท่านค่ะ
ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ